แต่ถ้า ไม่มีโอกาสจริงๆแล้ว ก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นเมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ยังไงก็ต้องเอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับทางสวจะเห็นยังไงสส อีกฝ่ายจะเห็นยังไงถ้าโหวตให้เพื่อไทยมันก็จบ แต่ถ้ายังมีการเกี่ยงกันว่าเออ ยังมีก้าวไกลร่วมอยู่ผมไม่เอาด้วย มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับมันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิม เมื่อไม่ผ่าน นะก็เป็นเรื่องของที่ เพื่อไทยกับก้าวไกลตกลงกันว่าจะเอาไงผมเชื่อว่า ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้ ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ ออกมาเป็นฝ่ายค้าน ครับเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ หลังจากการเลือกตั้งนะครับ ทั้งแปดพรรคฝ่ายประชาธิปไตยรวมตัวกันได้ทั้งหมดสามร้อยสิบสองเสียงนะครับ การที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องให้เกียรติพรรคการเมืองที่ได้คะแนนสูงสุดคือพรรคก้าวไกลนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งแปดพรรคก็มีมตินะ เสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วเราก็จะยืนหยัดยืนยันอยู่เนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบสามก็ได้เสนอคุณพิธาเป็นนายกแต่ก็ไม่ผ่านอย่างที่ทราบกันอยู่นะครับก็จะมีการเลือกกันใหม่ที่กำหนดไว้มีการประชุมวันที่สิบเก้านะที่จะถึงนี้นะครับก็ในช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่สิบสามหลังการโหวตแล้วจนถึง วันที่สิบแปดนะก็เป็นเป็นเรื่องที่ ทุกพรรคจะต้องช่วยเหลือพรรคก้าวไกลนะครับให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูดคุยกับสส เพิ่มเติมคุยกับสวเพิ่มเติมเพื่อให้มาลงคะแนนให้กับคุณพิธานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะเมื่อถามมาก็จะพูดกันตรงๆว่ามันก็ ลำบากเหมือนกันเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยสวมา ลงคะแนนให้คุณพิธาเพียงสิบสามท่านด้วยกัน ยังขาดอยู่ห้าสิบสองคนนะครับห้าสิบสองคนแต่สวคนที่รับปากกับผม ว่าจะลงจะลงคะแนนให้มันก็งดออกเสียงซะอีกอะไรต่างๆนี้นะครับ คือสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา แล้วแต่เขาจะตัดสินใจนะครับแต่ก็ต้องอาศัยช่วงระยะเวลานี้แหละ มีการพูดกันใหม่พูดกันเพิ่มเติมเพื่อมาให้สนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้นะครับซึ่ง วันที่สิบเก้านี้ก็คงจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมก็หนักใจแทนนะครับ หนักใจแทนกันนะครับนี่สมมุติว่าผ่านก็คือผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่าน นะครับ ก็จะต้องมีการโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรี อีกนะ คุณพิธาจะสู้ต่อไปไหม ถ้าสู้ต่อผมก็คิดว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังหนุนนะครับ ยังหนุนให้ถ้ามีโอกาสแต่ถ้า ไม่มีโอกาสจริงๆแล้ว ก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นี่เพื่อไทยกับ แปดพรรคเนี่ยเราก็ตกลงกันแล้วยังไงก็จะอยู่ด้วยกันเนี่ยละนะครับนั้นเมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ยังไงก็ต้องเอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับทางสวจะเห็นยังไงสส อีกฝ่ายจะเห็นยังไงถ้าโหวตให้เพื่อไทยมันก็จบ แต่ถ้ายังมีการเกี่ยงกันว่าเออ ยังมีก้าวไกลร่วมอยู่ผมไม่เอาด้วย มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับมันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิม เมื่อไม่ผ่าน นะก็เป็นเรื่องของที่ เพื่อไทยกับก้าวไกลตกลงกันว่าจะเอาไง นะครับเรามีแต่ความคิดแต่เราไม่สามารถที่จะไป จัดการอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นสองพรรคนี้ต้องตกลงกัน ผมเชื่อว่า ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้ ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ ออกมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ มีการจับขั้วของเพื่อไทยมันก็จะอิสระเพิ่มมากขึ้นอาจจะไปดึงพรรค ภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคอื่นๆมาต่างๆนี้นะโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้มีเสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงมันก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นแนวโน้มในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็คงจะต้องมีการ เลือกนายกรัฐมนตรีสักสามครั้ง นะให้คนต่อไปแล้วกันครั้งหนึ่งก็เนี่ยที่เสนอคุณพิธา ครั้งที่สองก็เสนอ ผู้บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย นะเราอาจจะไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะถ้าพรรคก้าวไกลยอมเสียสละ นะครับ นะเสียสละเสียสละอย่างนี้นะ เสียสละยอมเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยด้วย ใช่ไหมมาถึงจะผ่านใช่ไหม นะมันก็ต้องคนเราก็ต้องเอาใจ กันไว้เพื่อวันข้างหน้านะครับ คุณสนับสนุนผมผมก็สนับสนุนคุณอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะทุกพรรคก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอกเพียงแต่ว่าบางที ติดยึดมากติดยึดน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเป็นปัญหาบ้าง นะนะครับแนวโน้มก็คงเป็นไปตามนี้นะ ทนอีกหน่อยก็แล้วกันอีกไม่นานนะครับถ้าเลือกใครไม่ได้ก็เลือกเสรีพิศุทธ์คนนอกไปเรื่อย นะ กฎหมายเปิดนะมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองนะให้โอกาสเลือกคนนอกคนที่ไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อลองผู้สื่อข่าวลองลองเสนอดูจะเป็นให้ดูนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ